อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ลูกๆม สอง ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพีทาโกรัสเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวแม่ครูจะพาไปทบทวนตั้งแต่แรกเลย ก็คือตอนแรกก็คือเราต้องมารู้จักทฤษฎีบทพีทาโกรัสก่อนว่ามันมาได้ยังไง พีทาโกรัสนะคะ เราจะเกี่ยวข้องกับรูปสามเหลี่ยม เด็กๆเห็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี้ไหม ที่แม่ครูกดสีแดงๆ มันขึ้นไหมคะ
ขึ้นค่ะ
อ่านี่เป็นสามเหลี่ยมรูปอะไร ความรู้พื้นฐาน
สามเหลี่ยมมุมแหลม
สามเหลี่ยมอะไร มุมแหลม อ่ะ อันนี้ก็ถูก แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รับเพื่อนก่อนนะลูก มุมแหลมก็ถูกลูก แล้วถ้าสมมติมุมแหลมนี้มันมีเท่ากันทั้งสองฝั่งล่ะลูก ถ้ามันเท่ากันทั้งสองด้านล่ะ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไร มีด้านเท่ากันสองด้าน คุ้นไหม
สามเหลี่ยมมุม
คุ้นไหมไหม ยัง ยังไม่มี ไม่มีฉาก ยังไม่มี สามเหลี่ยมอะไร เฉลยเลยนะคะ อันนี้คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือจะมีด้านยาวเท่ากันสองด้าน แล้วก็มุม มีมุมที่ฐาน สีแดงๆตรงเนี้ยยาวเท่ากัน เอ้ยไม่ใช่ มุมมีขนาดเท่ากัน แล้วก็ด้านสองด้านมีขนาดยาวเท่ากัน เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะลูก โอเคไหม เราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหม แต่ว่าเราอาจจะลืมเนาะ เคยเรียนแล้วใช่ไหมคะ คุ้นไหม คุ้นไหม อันนี้สามเหลี่ยมอะไรลูก มองเห็นไหม ที่อยู่ข้างๆทีวีนะลูก สามเหลี่ยมอะไร ตอบเร็ว ตอบเร็ว
มุมฉากเหรอคะ
ยัง ยังไม่มีฉากลูก ยังไม่มีฉากโผล่มาสามเหลี่ยมอะไร
สามเหลี่ยมด้านเท่า
อ่า โอเคค่ะ สามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ก็จะแน่นอนตามชื่อมันเลย ด้านเท่าก็คือด้านทุกด้านจะยาวเท่ากัน แล้วก็มุมก็จะเท่ากันหมดทุกมุม สามเหลี่ยมจะมีมุมภายในคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เมื่อหารสามใช่ไหมคะ จะได้ขนาดเท่ากับ หกสิบ ทำให้แต่ละมุมมีขนาด หกสิบ องศานะลูก มีใครฟังไม่ทันบอกได้นะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะ สำหรับรูปสามเหลี่ยม ต่อไปสามเหลี่ยมด้านบนค่ะ ที่อยู่ในรูปภาพ สีฟ้าๆน่ะ สามเหลี่ยมอะไร
สามเหลี่ยมมุมแหลมครับ
อ่า มันเป็นมุมแหลมถูกต้อง แล้วด้านแต่ละด้านมันเป็นยังไงลูก
ไม่เท่ากันครับ
อ่ามันคือสามเหลี่ยมมุมแหลมแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า จริงๆที่เด็กๆตอบมันไม่ผิดนะลูกมุมแหลมมุมฉากมุมป้านอะได้หมด แต่ว่าอันนี้มันดูตามด้านเนาะที่แม่ครูยกมา สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ก็คือด้านทุกอย่างด้านทุกด้านจะยาวไม่เท่ากัน เมื่อด้านทุกด้านยาวไม่เท่ากันมุมก็เลยไม่เท่ากันด้วยต่างกันนะคะ ต่อไปนอกจากสามเหลี่ยมพวกนี้แล้วเราจะเข้าไปสู่สามเหลี่ยมชนิดอื่นที่เด็กๆรู้จักอีก ที่มีคนตอบนั่นแหละคือสามเหลี่ยม เห็นสามเหลี่ยมอะไรในนี้
สามเหลี่ยมมุมฉากครับ
อ้าวโอเคค่ะสุดยอดเลย
สามเหลี่ยมด้านเท่า
สามเหลี่ยมมุมฉากมีด้านเท่าด้วยเหรอลูกอ้าวมันเท่ากันอยู่เนาะใช่ใช่ใช่
ไม้ค้ำมันแหม
เก่ง
อันไม้ค้ำมันแหม
<laughs> อ่าอยู่ตรงนี้อ่าแม่ครูทำสีแดงๆไว้ นี่คือสามเหลี่ยมอ่ามีคนมา มาแล้วฝาแฝดอ่าครบแล้ว อันนี้นะคะ นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ สามเหลี่ยมมุมฉากนี่จะใช้ในการเป็นรองแบบว่ามันช่วยรองรับน้ำหนัก ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักโครงสร้างของพวกชั้นวางอย่างนี้ก็ได้หรือสะพานอย่างเงี้ยเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ จะมีรูปเป็นโครงสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากนี้อยู่ประกอบด้วยเสมอ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็จะมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากเนาะ มุมฉากนี้มีขนาดกี่องศา ใครจำได้บ้าง
เก้าสิบ
เก่งมากค่ะ เก้าสิบ องศา อีกสองมุมก็ยังไม่รู้ เพราะว่ามันอาจจะมีขนาดแตกต่างกันได้นะคะ ต่อไปเรามารู้จักทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันก่อน พีทาโกรัสนะคะ ก็จะแม่ครูยกตัวอย่างเป็นสามเหลี่ยมพื้นฐานง่ายๆ ก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนาะ จะมีมุม C เป็นมุมฉาก ด้าน เอ บี นี่เด็กๆจำได้ไหม เขาเรียกว่าด้านอะไร
ด้านตรงข้าตรงข้ามค่ะ
อ่า ด้านตรงข้ามมุม มุมอะไร
ตรงข้ามมุมฉาก
ค่ะ สุดยอดเลย เอ บี นะคะ เราจะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ เก่งมาก ต่อไป แล้วอีกสองด้านที่เหลือล่ะ เอ ซี กับ บี ซี ล่ะลูก เขาเรียกว่าด้านอะไร
ด้านประกอบมุมฉาก
ด้านประกอบมุมฉากค่ะ
เก่งมากค่ะ เขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากเนาะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามด้านครบแล้ว แค่นี้ ทันไหม ไปแล้วนะ ต่อไปเราไปดูความสัมพันธ์ของความยาวของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกันดีกว่า สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่ะ ก็จะมีแม่ครูกำหนดให้มันยาวด้าน A เซนติเมตร B เซนติเมตร แล้วก็ C เซนติเมตร เนาะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันเติมตาราง ว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไง อันดับแรกเลย แม่ครูก็กำหนดมา อันนี้ก็เป็นตารางเทียบเฉยๆนะคะ ว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไง ตารางสีส้มๆนะลูก ถ้าแม่ครูให้ด้านหนึ่ง ให้ด้านนี้ยาวสาม ด้านนี้อาจจะเป็น B หรือ A ก็ได้นะลูกนะ เพราะว่า A กับ B มันสามารถสลับที่กันได้ เพราะมันเป็นด้านประกอบมุมฉากด้วยกันทั้งคู่นะคะ แต่แม่ครูเอาไปใส่ไปช่อง A เนาะ เผื่อมีคนงง โอเคไหมลูก ส่วน B ก็คือด้านที่เหลือก็คือ สี่ คราวนี้เราจะมาหา C เออเดี๋ยวนะ C เด็กๆคิดว่า C นี่ยาวเท่าไหร่คุณคุณไหม ถ้าด้านหนึ่งยาวสาม ด้านหนึ่งยาวสี่ ความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวเท่าไหร่นะ รูปนี้
ห้าเซนติเมตรครับ
โอ้โห สุดยอด ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าจริงไหม ลองหากระดาษเปล่าที่ว่าที่บ้านนะลูก เอามาวาดให้มันเป็นมุมฉากนะ สามเซนติเมตร สี่เซนติเมตรนะคะ ตรงมุมฉาก แล้วด้านที่เหลือตรงข้ามมุมฉากมันจะยาวห้าเซนติเมตรเสมอนะลูก โอเคนะ คำตอบก็คือ C ถ้าวัดด้วยไม้บรรทัดจะยาวห้าเซนติเมตรค่ะ ถูกต้อง คราวนี้เรามาดูความสัมพันธ์ A ถ้า A ยาวสามแล้ว A ยกกำลังสองนี่เท่ากับเท่าไหร่คะ A ยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ลูก A ยกกำลังสองหมายถึงอะไร
เก้า
อ่า สุดยอดค่ะ ถูกต้อง บางคนงง A ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ A คูณกันสองครั้งหรือสองตัว ซึ่งตัว A มันก็คือเลขสามนะลูก เราก็ต้องเอาสามมาคูณกันสองครั้งนะคะ สามคูณสามได้เป็น
เก้าครับ
เก้าค่ะ ถูกต้อง มีคน มีคนงงไหม มีใครงงไหม ไปต่อเลยนะลูก B คือสี่ แล้ว B ยกกำลังสองล่ะ เท่ากับเท่าไหร่
สิบหกค่ะ
สิบหกค่ะ
ค่ะ เก่งมาก สิบหก ค่ะ แล้ว C ยกกำลังสองล่ะลูก ถ้า C คือห้า C ยกกำลังสองจะเป็น
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วคราวนี้ไปดูซิว่า A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ ใครคิดเลขทันบ้าง A ยกกำลังสองคือเก้า B ยกกำลังสองก็คือสิบหก แล้ว A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองล่ะคือเท่าไหร่
ยี่สิบห้าครับ
โอเคค่ะ ยี่สิบห้า สุดยอดเลย มันก็คือเก้าบวกสิบหกเท่าได้ยี่สิบห้า เด็กๆเห็นไหมว่ามันมีอะไรที่เท่ากันนี่ลูก ในตารางมันมีค่าอะไรที่เท่ากัน
มันเท่ากับ ซียกกำลังสองครับ
อ๋อ เก่งมากค่ะ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง มันจะเท่ากับ C ยกกำลังสองเสมอ นั่นหมายความว่าผลบวกที่เป็นด้านประกอบมุมฉากนะลูก ยกกำลังสองใช่ไหมคะ ด้านประกอบมุมฉากด้านที่หนึ่งยกกำลังสองไปบวกกับด้านประกอบมุมฉากด้านที่สองยกกำลังสอง มันจะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเสมอ โอเคไหม ทันไหมคะ ก็คือ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ C ยกกำลังสองนั่นแหละ อ่ะ คราวนี้เรามาดูรูปถัดไปสิ อันนี้ล่ะคะ ถ้า A แม่ครูให้เป็นห้าเนาะ อ๋อ เดี๋ยวนะ B แม่ครูให้เป็นสิบสอง C ถ้าเราลองมาวัดนะลูกทำเหมือนเดิมเลย ถ้ามีกระดาษที่บ้านลองทำดูนะ ให้ความยาวด้านหนึ่งเป็นห้า ความยาวอีกด้านหนึ่งเป็นสิบสอง มุมต้องเป็นมุมฉากด้วยนะลูก มันถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากัน ความยาวที่อยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากที่เราวัดได้มาจะเป็นเท่าไหร่ ใครจำได้ไหม ห้าสิบสอง เลขที่ออกมาต้องเป็น มีใครเดาเลขถูกไหม
สิบสามครับ
เมื่อวานเพิ่ง
สิบสาม
<laughs> โอ้ สุดยอดค่ะ เลขสิบสาม โอเคค่ะ ความยาวก็คือ สิบสาม เซนติเมตรนะคะ ก็ใส่ลงไปในช่องว่าง คราวนี้ A คือห้า แล้ว A ยกกำลังสองล่ะลูกคือเท่าไหร่
ยี่สิบห้าค่ะ
โอเคค่ะ A คือห้า A ยกกำลังสองก็คือห้าคูณห้าเนาะ คือยี่สิบห้า เก่งมากค่ะ ต่อไป B ยกกำลังสองล่ะ ใครคิดเลขทันลูก
หนึ่งร้อยสิบสี่ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เก่งมากค่ะ แล้ว C ยกกำลังสองล่ะคะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับ
เก่งมากค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อันนี้เนาะ คราวนี้บวกเลขค่ะ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก คือยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นแหละ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าค่ะ
อ่า ก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ปรากฏว่า อ้าว มันเท่ากันจริงด้วย A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง มันจะเท่ากับ C ยกกำลังสองอีกแล้ว ทำแบบนี้ไปมันก็เลยสรุปสูตรออกมาได้แบบนี้ค่ะ ถ้าแม่ครูกำหนด บี ซี ให้ยาว A หน่วย เอ ซี ให้ยาว B หน่วย แล้วก็ เอ บี ให้ยาว C หน่วย จะได้ว่าในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนะคะ กำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองด้านประกอบมุมฉากเสมอ หรือเป็นแบบนี้นะ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ C ยกกำลังสอง แต่ว่าต่อไปแม่ครูจะพาใช้สูตรนี้ดีกว่า มันจะได้ใช้คำนวณสูตรที่สูตรด้านล่างนะคะ มันจะได้ใช้คำนวณได้เยอะกว่า คือ C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง แม่ครูถามหน่อยว่าสีเหลืองกับสีฟ้ามีค่าเท่ากันไหมลูก มันเหมือนกันไหม
เท่ากันค่ะ
เท่ากันนะคะ <laughs> ครับสิ <laughs> อ่ะมันเท่ากัน ก็คือแค่แม่ครูสลับฝั่งกันเฉยๆ โอเคไหมลูก เหมือนแม่ครูบอกว่า สามบวกห้าเท่ากับแปด แล้วแปดมันเท่ากับสามบวกห้าไหมคะ
เท่ากันค่ะ
ค่ะ แม่ครูขอใช้สูตรด้านล่างนะ ต่อไปนะ เด็กๆจำสูตรด้านล่างไว้ดีๆนะลูกนะ C คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ มีใคร มีใครจะถามไหมหน้านี้ หรือหน้าก่อนหน้า มีใครงงไหมว่าสูตรนี้มาได้ยังไง อ่า โอเคเงียบ แสดงว่าไม่มีคำถามนะลูก ไปต่อเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง อันนี้นะคะ แม่ครูจะให้เขียนความสัมพันธ์ของสมการนี้ เด็กๆจะเขียนความสัมพันธ์ออกมายังไงนะลูก จากสมการที่เราท่องเมื่อกี้ c ยกกำลังสอง เท่ากับ a ยกกำลังสอง บวก b ยกกำลังสอง เขียนยังไงดี c ยกกำลังสอง คือเลขอะไรลูก
เลขห้าค่ะ
อ่ะ เราจะได้เป็นห้าอะไร
ห้ายกกำลังสองเท่ากับ
เท่ากับ
สามยกกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสอง
เก่งมากค่ะ ห้า ยกกำลังสอง เท่ากับ สาม ยกกำลังสอง บวก สี่ ยกกำลังสอง จะสลับที่ สี่ กับ สาม ก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นด้านประกอบมุมฉากเฉยๆ แล้วมันเป็นการบวกกัน มันสามารถสลับที่กันได้ ตรงนี้มีใครไม่ทันไหมลูก มีไหม อ่ะ อันนี้เด็กๆจะเขียนแสดงสมการยังไงลูก ความสัมพันธ์มันจากสูตร c ยกกำลังสอง เท่ากับ a ยกกำลังสอง บวก b ยกกำลังสอง c อยู่ไหนเนาะ หา c เจอไหม
สิบสามยกกำลังสอง
สิบสามยกกำลังสอง
ค่ะ ทำยังไงต่อ
เท่ากับสิบสองยกกำลังสองบวกห้ายกกำลังสอง
โอเคค่ะ สิบสาม ยกกำลังสอง เท่ากับ สิบสอง ยกกำลังสอง บวก ห้า ยกกำลังสอง หรือจะสลับที่ ห้า กับ สิบสอง ก็ได้นะคะ ผ่านค่ะ ข้อสาม
สี่สิบเอ็ดยกกำลังสอง
ต่อเลยค่ะ เก่งมากลูก
เท่ากับสี่สิบยกกำลังสองบวกเก้ายกกำลังสองค่ะ
โอเคค่ะ ผ่านค่ะ ตัวอย่างที่สี่ ต่อเลย ไม่ใช่ตัวเลขบ้าง แต่ก็มีค่าเหมือนกันแหละลูก
อาร์ยกกำลังสอง
อืม ต่อเลยค่ะ
เท่ากับ เอ็มยกกำลังสองบวกทียกกำลังสอง
โอเคค่ะ เก่งมากลูก สุดยอดเลย ตัวอย่างที่ห้า
เอยกกำลังสองเท่ากับสิบสองยกยกกำลังสองบวกบียกกำลังสองค่ะ
เก่งมากค่ะ ผ่าน ตัวอย่างสุดท้าย
ยี่สิบห้ายกกำลังสองบวก ดียกกำลังสอง บวกเอ้ยไม่ใช่
อ่ะพูดใหม่พูดใหม่ไม่เป็นไรค่ะพูดใหม่เลยลูก
สิบห้ายกกำลังสองเท่ากับ d ยกกำลังสองบวก e ยกกำลังสอง
เก่งมากค่ะผ่านค่ะอ่ะต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่จะให้ทำวันนี้นะคะ ก็คือการหาความยาวด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้เป็นตัวอย่างนะลูกไม่ต้องจดนะคะ แต่ให้เด็กเด็กๆตั้งใจดูนะ ถ้าตรงนี้ไม่เข้าใจจะไม่สามารถทำแบบฝึกหัดได้นะลูก อันนี้นะคะโจทย์มีอยู่ว่าให้หาความยาวด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้ ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาให้แบบนี้ เด็กๆก็เริ่มเลยเขียนโจทย์เสร็จก็วิธีทำเนาะ แล้วก็กำหนดให้ตัวอักษรที่มันเหลือนั่นแหละเป็นความยาวด้านที่เหลือ อันนี้เหลือ b ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนว่าให้ b แทนความยาวของด้านที่เหลือ ด้านที่เหลือก็คือสิ่งที่เราไม่ทราบค่านะลูก บรรทัดแรกงงไหม อันนี้เป็นการฝึกกำหนดตัวแปรเฉยทุกข้อจะต้องกำหนดให้ตัวสิ่งที่เราไม่ทราบค่าเป็นแทนความยาวด้านที่เหลือ ต่อไปแล้วก็อ้างเลย โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ดังนี้ ทฤษฎีบทของเราก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ คือใช้สูตร c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองอ่ะเด็กๆลองพูดซิว่ารูปนี้เด็กๆจะใช้สูตรเป็นตัวเลขได้ออกมายังไงคะ เหมือนเมื่อกี้เลยหาด้านตรงข้ามมุมฉากเจอไหมด้านตรงข้ามมุมฉากคือเลขอะไรลูก
เลขแปดค่ะ
ตรงข้ามมุมฉากนะ ตรงข้าม
เลขสิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
ครับ
อ่ะบอกสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ
สิบเจ็ดครับ
บอกสูตรเหมือนเมื่อกี้เลย สิบเจ็ดอะไรต่อ
ยกกำลังสองเหรอคะ
ใช่ค่ะ สิบเจ็ด ยกกำลังสอง ยังไงต่อลูก
บวก b ยกกำลังสอง ไม่ใช่
อืมอ่ะต่อใหม่ต่อใหม่ไม่เป็นไรค่ะ สิบเจ็ด ยกกำลังสอง ยังไงต่อ
บวกแปดยกกำลังสอง เอ้ย เท่ากับแปดยกกำลังสองบวกบียกกำลังสอง
โอเคค่ะ สิบเจ็ด ยกกำลังสอง เท่ากับ แปด ยกกำลังสอง บวก b ยกกำลังสอง เด็กๆจะสลับที่ b กับ แปด ก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะลูก ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้งงไหม ถามก่อน ถ้างงก็จะได้ จะได้หยุดแล้วก็อธิบาย มันเหมือนเมื่อกี้เลยลูก งงไหมคะ มีใครงงไหม ไม่ถามคือไม่งงนะ ไปต่อเลยนะลูก คราวนี้วิธีการจะหาค่า b จะทำอย่างไร อ่ะ มาดูกัน วิธีแรก อันนี้นะคะ แม่ครูจะย้ายเลข แปด ยกกำลังสอง จากที่มันบวกอยู่เนาะ แม่ครูจะย้ายไปเป็นลบ เด็กๆงงไหมตรงนี้ เป็นการแก้สมการนะลูกแบบที่เราเคยเรียนกับแม่ครูตอนชั้นมหนึ่ง ก็คือถ้ามันบวกอยู่ก็ย้ายไปเป็นลบ ก็เลยจะได้เป็น สิบเจ็ด ยกกำลังสอง ลบ แปด ยกกำลังสอง เท่ากับ b ยกกำลังสอง โอเคไหมคะ อันนี้ได้ไหม อ่ะ ไปต่อนะลูก เสร็จแล้ว คราวนี้แม่ครูสลับฝั่ง เพราะว่าแม่ครูอยากให้ตัวอักษรมันเห็นชัดๆ ตอนจบเราจะได้แก้สมการออกได้ว่า b เท่ากับเท่าไหร่ แม่ครูก็เลยย้ายไปก่อนทั้งก้อนเลย สลับที่กันทั้งก้อนเลยเป็น b ยกกำลังสอง เท่ากับ สิบเจ็ด ยกกำลังสอง ลบ แปด ยกกำลังสอง สลับที่กันสองฝั่งเฉยๆนะลูก ข้อนี้ บรรทัดเนี้ย เสร็จปุ๊บ แม่ครูถามหน่อยว่า สิบเจ็ด ยกกำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่ลูก เด็กๆก็จะเริ่มแก้สมการแล้ว สิบเจ็ด ยกกำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่ คิดเลขทันไหม
สองร้อยแปดสิบเก้าแล้วครับ
สิบเจ็ด ยกกำลังสองค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้ว แปด ยกกำลังสองล่ะลูกได้เท่าไหร่
หกสี่
ค่ะ หกสิบสี่ ถูกต้องค่ะ สองร้อยแปดสิบเก้า ลบ หกสิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ
สองสองห้าครับ
สอง สอง ห้า อ่ะ ถูกต้องค่ะ สองร้อยยี่สิบห้า คราวนี้ สองร้อยยี่สิบห้า แม่ครูถามหน่อยว่า สองร้อยยี่สิบห้า มันคืออะไรยกกำลังสองลูก
สิบห้ายกกำลังสอง
อะไร โอ้โห สุดยอด <chuckles> เก่งมากค่ะ มันคือ สิบห้า ยกกำลังสอง แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ สิบห้า ตัวเดียวนะเด็กๆ อันนี้แม่ครูมอบความรู้เพิ่มเติมให้พวกเรานะลูก แม่ครูถามหน่อยว่า สองคูณสองเป็นเท่าไหร่ ถามก่อน สองคูณสองเป็นเท่าไหร่
สี่ครับ
สี่ แล้วลบสองคูณลบสองล่ะคะ
ลบสี่ครับ
ลบ เจอลบกลายเป็นเครื่องหมายอะไร ลบคูณลบ
บวกค่ะ
อ่า เป็นบวก ก็จะเป็นคำตอบคือเท่าไหร่เหมือนกัน ลบสองคูณลบสอง
สี่ครับ
สี่
สี่
สี่ อ่า ถูกต้องค่ะ ดังนั้น อันนี้ก็เหมือนกัน สิบห้า คูณสิบห้า ก็ได้ สองร้อยยี่สิบห้า ลบสิบห้า คูณลบสิบห้า ก็ได้ สองร้อยยี่สิบห้า เหมือนกัน เอ้า ทำไม ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมที่แม่ครูสอนมันมีแค่ค่าเดียว เพราะว่าแม่ครูสอนลัดเรา ไปดูเหตุผลกันค่ะ ว่าทำไมถึงต้องตัดลบสิบห้าออกไป เพราะว่าเนื่องจากว่า b น่ะเป็นความยาวของรูป คำว่าเป็นความยาวมันจะต้องเป็นจำนวนค่าบวกเสมอ ก็เลยตัดออกเหลือแค่ สิบห้า ยกกำลังสองเท่านั้น ทันไหมลูก ทันไหมคะ
ทันค่ะ
แม่ครูก็เลยไม่ได้ แม่ครูก็เลยไม่ได้สนใจลบสิบห้า เพราะว่ามันเป็นค่าลบเนาะ แล้วค่า b เฉยๆล่ะจะเท่ากับเท่าไหร่ลูก b ยกกำลังสองเท่ากับ สิบห้า ยกกำลังสอง b เฉยๆจะเท่ากับเท่าไหร่คะ
เท่ากับสิบห้าค่ะ
b เฉยๆเท่ากับ สิบห้า ถูกต้องค่ะ เก่งมาก อ่ะ ดังนั้นเราก็เขียนตอบเลย ตอบตอบ ดังนั้นความยาวของด้านที่เหลือคือ สิบห้า หน่วย ที่แม่ครูใช้คำว่าหน่วยเพราะข้อนี้ไม่ได้มีเซนติเมตร อ้าว ไม่ได้มีเซนติเมตร ไม่ได้มีวา ไม่ได้มีเมตร ไม่ได้มีหน่วยอื่นๆ มิลลิเมตร อะไรบอก ถ้าเราไม่มีบอกปุ๊บให้เราตอบ ถ้ามันเป็นการแก้โจทย์ปัญหาโจทย์อะไรแบบนี้ให้เราใส่หน่วยเสมอนะลูก ก็เป็น สิบห้า หน่วยนะคะ โอเคไหม ไปต่อได้ไหมคะ หน้านี้ผ่านไหมลูก ใครไม่ได้บอกนะ หน้านี้ผ่านไหม ผ่านไหมคะ ผ่านไหมเด็ก
ผ่านครับ
ๆ เสียงเบาจัง อ่ะ ผ่านนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะ ไปดูตัวอย่างนี้บ้าง ตัวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก โอเค อ่ะ ตัวอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันดับแรกเราต้องกำหนดความยาวด้านที่เหลือก่อน ให้ C เป็นความยาวด้านที่เหลือเนาะ จากนั้นเราก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเช่นเดิม จะได้เป็นอะไรออกมา เด็กๆมองไม่เห็นข้อนี้ใช่ไหม แม่ครูทำไมก่อน อันนี้ เด็กๆมองเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
โอเค เห็นแล้วนะ อันนี้อันดับแรกนะคะ แม่ครูก็กำหนดให้ C เป็นความยาวด้านที่เหลือก่อนเนาะ คราวนี้เรามาใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเหมือนเดิมเลย อ่ะ เริ่มว่ายังไงนะคะ
สิบสามยกกำลังสองเท่ากับสิบสองยกกำลังสองบวก c ยกกำลังสอง
อ่าเก่งมากค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องหมดเลย จะสลับที่ สิบสอง กับ c ก็ได้นะลูกไม่ผิด จากนั้นเราจะทำยังไงกันต่อนะลูก ต้องช่วยกันตอบไม่งั้นเราจะทำแบบฝึกหัดไม่ได้ เพราะมันเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้ว
สลับเอาสิบสองมาลบกับสิบสาม
เอา สิบสอง ยกกำลังสองมา ย้ายมาอะไรนะ
ย้ายมาลบกับสิบสามยกกำลังสองค่ะ
อ่าย้ายมาลบกับ สิบสาม ยกกำลังสอง เก่งมากค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ c ยกกำลังสอง แล้วทำยังไงต่อลูก ทำยังไงต่อ เอาทั้งสองฝั่งนั้นมาอะไรทำอะไรกัน มันจะได้ดูค่า c ง่าย
สลับ c สลับด้านกัน
ๆอ่าสลับ สลับด้านกันเนาะ อ่า โอเค สลับฝั่งกันแบบนี้ คราวนี้เรามาหาค่าเหมือนเดิมค่ะ c ยกกำลังสองก็จะเท่ากับอะไร เท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ
อืม เก่งมากค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คำตอบคือ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเคค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แม่ครูเขียนผิดนะลูก เดี๋ยวแม่ครูแก้ไขให้นะลูก ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ อ่ะ ลบกันเหลือ ยี่สิบห้า แล้ว c ยกกำลังสอง มันคืออะไรยกกำลังสองล่ะลูก ยี่สิบห้า ยกกำลังสอง มันคืออะไรยกกำลังสอง
ห้ายกกำลังสองค่ะ
กับอะไรยกกำลังสองอีกตัวหนึ่งนะ
ลบห้ายกกำลังสอง
เก่งมากค่ะ มี ห้า ยกกำลังสอง กับ ลบห้า ยกกำลังสองเนาะ คราวนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเดิม ถ้ามันเป็นความยาว ค่าของมันจะไม่มีทางติดลบ จะต้องเป็นค่าบวกเสมอ ก็เลยได้ตัดทิ้งนะคะ เลยเหลือแค่ ห้า ยกกำลังสอง ดังนั้นค่า c เท่ากับเท่าไหร่ลูก
ค่า c เท่ากับห้า
c เท่ากับ ห้า ก็ตอบเลย เสร็จแล้วเก่งมากเลย ดังนั้นความยาวของด้านที่เหลือคือ ห้า หน่วย แค่นี้ เด็กๆทำได้ไหมลูก พอทำได้ไหม เดี๋ยวแม่ครูจะแคปตัวอย่าง สองตัวอย่างนี้ลงนะ พวกเราจะได้ไปดูเปรียบเทียบการทำแบบฝึกหัดได้ อ่ะ มาดู มาดูแบบฝึกหัดวันนี้กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆก็ให้เตรียมสมุดมาเนาะ เพราะว่าถ้าไม่มีสมุดจริงๆเอากระดาษก็ได้ แต่ถ้าสมุดมันจะมีเส้นทำให้พวกเราเขียนง่ายขึ้น แล้วก็เก็บผลงานได้ง่ายขึ้นด้วย อันดับแรกก็เขียนวันที่นะลูก เขียนแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่ เขียนโจทย์ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาความยาวด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้แบบนี้ จากนั้นก็ให้พวกเราวาดรูปนี้ลงนะคะ แล้วก็เขียนแสดงวิธีทำเหมือนที่แม่ครูพาทำเนาะ วิธีทำกำหนดให้ <coughs> ให้อะไรเป็นด้านที่เหลือ บรรทัดแรก ด้านไหนคือด้านที่เหลือลูก ที่เราไม่ทราบค่า
ดี
อ่า เราก็กำหนดให้ D เป็นด้านที่เหลือเลย แล้วเราก็โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ดังนี้ แล้วเราก็เขียนต่อเลยนะคะ อันนี้แบบฝึกหัดที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ขีดเส้นนะลูก <coughs> ทำไมเสียงแม่ครูหาย อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่สองนะคะ เป็นการทบทวนเหมือนเดิมที่พวกเราเคยทำ ที่แม่ครูให้ทวนเพราะว่าเรื่องนี้มันจะได้ใช้เกี่ยวกับเรื่องเลขยกกำลังสองเยอะมาก แม่ครูก็เลยให้พวกเราทวนว่ามันคือเท่าไหร่ อันนี้พยายามอย่าเปิดสูตรคูณนะลูก พยายามท่องเอา จะได้คุ้นๆกับเลข แล้วก็พยายามพอทำเสร็จก็พยายามทบทวนด้วยว่าสองยกกำลังสองคือเท่าไหร่ สามยกกำลังสองคือเท่าไหร่นะคะ จะได้จำได้แม่นๆ แล้วก็จะได้แก้ไขเรื่อง แก้ไขปัญหาเรื่องพีทาโกรัสได้ง่ายขึ้นนะคะ พวกเราทำได้ไหมสองแบบฝึกหัดนี้เราทำได้ไหมลูก
พอทำได้ค่ะ
ถ้ามีข้อสงสัยถามแม่ครู เสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งนะคะ ส่งลงทักแชทส่วนตัวแม่ครูได้ไหมทางไลน์นั่นแหละ แล้วก็ส่งงานเลย แล้วพอวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้แม่ครูจะตรวจงาน แล้วก็จะถ่ายรูปว่าใครส่งไม่ส่ง เป็นแบบเช็คชื่อนะลูก เช็คการส่งงานลงในกลุ่มไลน์มสองนั่นแหละ จะได้รู้นะคะ เป็นการเก็บคะแนนไปในตัว และสำหรับใครที่ฟังไม่ทันแม่ครูจะเอาคลิปนี้ลง YouTube นะคะ ให้พวกเรากลับไปเปิดฟังได้อีกรอบได้นะลูก เพื่อเพื่อทบทวนนะคะ อีกครั้งได้ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆตั้งใจเรียนดีมากเลย